ก็มาเข้าสู่ปัญญาอีกแหละ เหมือนซ้ำซากวกวน ไปไหนยังไม่ออกจากข้อที่หนึ่ง นะข้อที่หนึ่งเอามันลึกซึ้งจริงๆมันลึกซึ้งจริงๆนะ จะไล่ฟังไปก่อนก็ได้ นะไล่8ข้อก่อนก็แล้วกันเอา
ครับ
ลวกๆเลยนะ หยาบๆข้อที่หนึ่งต้องฟังจากสัตบุรุษจากพระพุทธเจ้าจากพระโอษฐ์หรือสัตบุรุษหรือบรมเป็นครูจริงๆแล้วต้องตั้งใจฟังอย่าง ที่ต้องทำตนให้ต่ำนะทำตนให้ต่ำและมีความสำนึกคือละอาย อย่าไปหยิ่งไปยองอวดดีละอาย เราเองนี่ต้องที่ว่าละอายแต่มาอธิบายไปตั้งหลายทีแล้ว ก็คงยังเข้าใจยาก ที่ต้องละอายเพราะว่าตัวเองแสดงความโง่ไปข่มผู้ที่ท่านรู้ ตอนนี้รู้แล้วโอ้ท่านรู้กับเราจริงๆฮะแล้วคุณไม่อายยังไง แต่ก่อนนี้คุณหลงไปข่มท่านผู้รู้ ข่มอย่างดูถูกดูแคลน และตอนนี้ มารู้ตัวตาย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  เราตั้งหาก เราเป็นคนนรก แล้วก็ไปขี้ตู่ท่านผู้อยู่บนสวรรค์ เฮ้ย เมื่อรู้ตัวอย่างนี้ผู้นี้สำนึกจริงๆอย่างนี้ถึงจะละอายจริงๆ เพราะฉะนั้นผู้ที่มีเกิดความรู้สึกละอายจริงๆเนี่ย จะรู้ความจริงตามความจริงดังที่อาตมาพูดมาคร่าวๆเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหตายเรา แสดงความคิดเธอขนาดนี้ โอ้ยมันน่าละอายจริงๆนะนั่นผู้นี้เนี่ย โอ้โหมีความสำนึกนี้ผู้นี้เจริญนะ ผู้นี้เจริญ แต่ถ้ายัง ทำหน้าเฉยไม่รู้ไม่ชี้ ไม่ชัดเจนเลยว่าท่านนะ ถ้าคุณรู้ถ้าคุณเป็นคนถูกคุณรู้ถูกคุณก็จะไม่ไปว่าเลยคุณจะไม่ขัดแย้งเลยคุณจะไม่นี่เลย คุณก็จะรู้ดีไม่ดี ถ้าคุณรู้เท่ากัน คุณก็สนับสนุนเลย หรือคุณรู้ยิ่งกว่าก็ยังสนับสนุนเลย คุณรู้ยิ่งกว่าก็ยังจะสนับสนุนเพราะผู้นี้รู้ไม่ใช่น้อย
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่รู้และหลงตนว่ารู้แล้วก็นึกว่าผู้นี้ท่านรู้นี่ไม่รู้นี่ที่มันตีลังกาคว่ำไปไม่รู้กี่ชั้น คุณนั่นแหละหน้าแตกแหกหมอไม่รับเย็บ มันเป็นอย่างนั้น นะ อาตมามองไปแล้วเนี่ยก็ไม่อยากจะว่าไม่อยากจะไปชี้ชัดจน กระทั่ง เหมือนกับว่าเราเองเนี่ยแม้ ไปข่มหนักข่มหนา นะไป ดูถูกดูแคลนกันมากมาย มันก็ไม่อยากทำไม่ประสงค์จะทำเพราะมันดูไม่ดี นะ แต่แม่ก็ยิ่งน่าสงสาร ก็เห็นว่าโอ้ทำไมถึง แกล้งไม่รู้หรือว่า รู้แล้วก็ยังไม่กล้าเปิดเผยตัวเอง แล้วแกล้งไม่รู้ หรือยังไงหรือมันไม่รู้จริงๆโอ้โหถ้าไม่รู้จริงๆก็สุดวิสัยเนาะ จะไป ข่มเขาโคคืนให้กินหญ้ามันก็คงจะไม่ได้ ก็ต้อง ก็ปล่อยไปก่อนนะ เอาเข้าสู่เนื้อหา ต้องละอายต้องเกรงกลัวต้องมีความรักต้องมีความเคารพ ภาษาแค่สี่คำเนี่ยนะละอายเกรงกลัวรักเคารพ
อย่างแรงกล้า
อย่างแรงกล้าด้วย
ติดพัง
ฟังแล้วเหมือนกับเป็นมาบังคับ เหมือนมา กดข่มหรือมาหลงตน ยกตนมากมาย มันไม่ใช่ มันความจริง มันเป็นสัจจะ มันเป็นสัจจะที่พูดไปแล้วมัน ไม่มีอะไรเหลือที่มันไม่จริงเลยมันไม่มีไอ้ความไม่จริงมันไม่มีเหลือหรอก มันมีแต่จริงหมด
ท่านครับ ผม <coughs> คิดขึ้นได้แล้ว <coughs> คนที่ ไม่แสดงความ รักความละอายความเคารพอย่างแรงกล้านั้นน่ะ เขาอาจจะคิดว่า เพราะท่านไม่ใช่ครูของเขา เพราะว่าในนี้บอกไว้ว่าเป็นบุคคลที่ตั้งอยู่ในฐานะครูนะครับ ในเมื่อพระท่านไม่ใช่ครูเขาก็ ปฏิเสธได้ ใช่ไหมครับ
ใช่ ก็คุณก็ไปเล่นคำเท่านั้นเอง ไม่ตั้งอยู่ในฐานะครูก็คุณก็ตั้งอยู่ในฐานะครูซะสิ คุณตั้งหรือไม่ตั้งก็คุณเองนั่นแหละ คุณจะตั้งคนนี้เป็นในฐานะเป็นครูหรือคุณไม่ตั้งคนนี้ในฐานะเป็นครู
อยู่ที่เขาใช่ไหมครับ
ก็อยู่ที่เขา
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ตั้งเป็นฐานะครู มันก็ไม่มีวันที่ฉันจะคุกเข่าให้ <laughs> เพลง <laughs> ฮะ <laughs> จะตรวจน้ำให้ <laughs> ไม่มีวันที่ฉันจะคุกเข่าให้ มันก็ต้องเป็นเช่นนั้นนะ เพราะงั้นในคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ย แม่คำตรัสแต่ละคำแต่ละคำแต่ละคำเพราะคำว่าปัญญาข้อที่หนึ่งตัวนั้นนะ ในลักษณะที่พระพุทธเจ้าตรัสใช้ภาษา บอกว่าจะต้องเข้าไปตั้งความละอายเข้าไปตั้งความละอายความเกรงกลัว ที่จริงไปแปลว่าเข้าไปตั้งความละอายเนี่ย มันไม่ต้องไปตั้งหรอก มันจะเกิดความละอายเนี่ย หยั่งลงไปในจิตตัวเองเลย มันจะเกิดความละอายเองเลยนั่นน่ะคือตัวแท้ ตัวสำนึก ตัวที่ เปิดสิ่งที่เราปิดมานานแล้วนี่ออกเองเลย นะใช่ไหม เนี่ย ตัวนี้ จะให้คนอื่นไปบังคับมันก็ไม่จริงเท่าตัวเองโอ้โหเปิดออกเองเลย
มันบังคับไม่ได้อยู่แล้วครับ เรื่องละอายเกรงกลัวมันจะบังคับได้ไง
พูดถึงเรื่องละอายก็เคยอธิบายไปหลายทีแล้วว่าจริงๆเนี่ยนะ <laughs> คนที่เปลื้องผ้า เปิดเผยอวัยวะที่หน้าปกปิดให้คนดู เขาไม่ละอาย เขาได้ทำมาอย่างหลงตัวเองเลยนะว่า ฉันโชว์ความงามฉันนะ ฉันโชว์สิ่งที่ ฉันมีของดีน่าโชว์นะ เสร็จแล้วมันกลับกันเลยแบบ ทำไมคุณไม่อายเลยเหรอ คุณไม่อายเลยเหรอ โอ้ เด็กๆที่มันเดียงสาแล้วมันยังอายเลย แล้วโตกันจนป่านนี้แล้วเนี่ยหมาเลียก้นไม่ถึงแล้วเนี่ยยัง ไม่รู้จักอาย แล้วก็ยังไปหลงผิด
มีพวกเยอะ
อะ
มีพวกเยอะ
ไม่เยอะหรอก
เขาแต่ก่อนเขาไม่ทำกันนะครับ ตอนนี้มีคนทำเยอะก็เลยกล้าทำ
ไม่เยอะเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เยอะหรอกเอามวลจริงๆนะมันใครมันจะกล้าหน้าด้านอย่างนั้นเท่าไหร่ คนหน้าด้านอย่างนั้นจะมีสักเท่าไหร่ขอเอาไปพูดแรงๆหน่อย เนาะ นี่ก็ยกตัวอย่างหยาบๆบ้างผสมจะเห็นชัดเจนชั้นเดียวกันคล้ายๆกันนะ คนที่อวดตัวเองว่าตัวเองรู้ แต่ที่จริงตัวเอง
ไม่รู้
อวดไปอย่างน่าอาย อวดความไม่รู้ เป็นรู้ และเป็นลบหลู่ความรู้ ของท่านผู้รู้ ไปลบหลู่อย่างแหม อย่างพยองเลยนะอย่างโอ้โห เอ๊ะ พอรู้ตัวแล้วมันยังไงอ่ะ ว้ายน่าอายเวลาเราไป ว่าเขา ไปว่าท่านผู้รู้แล้วเราไปแสดงขี้เถ้อออกมาถึงขนาด ความจริงมันก็ต้อง ระลึกสำนึกน่าอายดิ
ครับ
ใช่ไหมมันต้องสำนึกน่าอาย นี่มันก็เป็นสัจจะ เพราะฉะนั้น เมื่ออายแล้วเนี่ยจะเกรงกลัวแล้วโอ้โห ทีนี้ระวังนะ ระวังนะ
เรียกธรรมศาสตร์แรงสยอง
ระวังนะ มัน โอ้โห น่าอายขนาดนั้นทำออกไปได้ทีนี้พอรู้สึกแล้วนี่ ระวังนะระวังนะใช่ไหม มันจะเกรงกลัว โอตตัปปะ จะแกล้งเกรงกลัวเสร็จแล้วก็จะต้อง สยบตัวเอง
ด้วยความรักและเคารพ
จะต้องรักเคารพ รักอย่างยกย่องเชิดชูเลยนะ รักอย่างยกย่องเชิดชู แล้วก็รู้สึก เคารพ นับถือ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จริงทั้งนั้นเลย นะเป็นคุณสมบัติที่วิเศษ ที่ เราจะรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ
แสดงว่าท่านี้ใช้คำว่าเกิดความละอายความเกรงกลัวแล้ว
มี
แสดงความรัก
ความรักคือเปมะ
ครับ
ความเคารพคือคารโวคารวะ นะ จะเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยนะ